เช้านี้พระภิกษุสงฆ์ส่วนหนึ่งที่เข้าร่วมโครงการธุดงค์ธรรมชัยจำนวนกว่า สามสิบ รูป ร่วมกันทำความสะอาดหอพระไตรปิฎกหินอ่อนภายในพุทธมณฑลซึ่งเสียหายจากเหตุอุทกภัยเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แม้โครงสร้างอาคารจะไม่เกิดความเสียหายมากนักแต่เหตุน้ำท่วมขังนานกว่า สอง เดือนก็ทำให้เกิดคราบโคลนเกาะติดบนผิวหินอ่อนและเกิดฝุ่นเกาะเป็นจำนวนมาก
เราเดินครั้งนี้เพื่อตอบแทนบุญคุณของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี ที่ท่านสละชีวิตเป็นเดิมพันในการค้นพบพระธรรม คำสอนขึ้นมาให้เราได้หลักปฏิบัตินั่นแหละนะก็เดินตามประวัติของพระมงคลเทพมุนี และที่ พุทธมณฑลแห่งนี้เนี่ยก็มีพระไตรปิฎกหินอ่อนซึ่ง ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จวัดปากน้ำท่านมาสร้างเอาไว้ แล้วก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับประวัติของพระมงคลเทพมุนีสลักบนหินอ่อนอยู่ หลักวิธีการปฏิบัติให้เข้าถึงพระธรรมกายตามหลักของท่านนะนะ
พุทธมณฑลมีเนื้อที่กว่า สองพันห้าร้อย ไร่ ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่สวนหย่อมและสนามหญ้า ปัจจุบันยังคงหลงเหลือร่องรอยความเสียหายจากน้ำท่วม คาดว่าจะต้องใช้งบประมาณปรับภูมิทัศน์กว่า สี่ร้อย ล้านบาท ส่วนระบบไฟฟ้าใต้ดินเสียหายเกือบทั้งหมด เพราะแผงควบคุมไฟฟ้าที่อยู่บนผิวดินถูกน้ำท่วม จึงคาดว่าจะต้องใช้งบประมาณซ่อมแซมกว่า หนึ่งร้อยแปด ล้านบาท
เอ่อเรียนอย่างนี้ว่าความเสียหายหลักๆในสาธารณูปโภคก็คือเรื่องระบบไฟฟ้าเนื่องจากในพุทธมณฑลเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าใต้ดินเอ่อเมื่อถูกน้ำท่วมเนี่ยก็เสียหายค่อนข้างหนัก เอ่อผมผมก็ได้ประสานกับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซึ่งก็ได้กรุณาจัดเจ้าหน้าที่นะฮะทั้งในส่วนที่รับผิดชอบแล้วก็นอกพื้นที่มาเสริมระดมกำลังสำรวจแล้วก็ทำการซ่อมแซม เอ่อ คาดว่าวันอังคารนี้คงจะได้ข้อมูลสรุปเรียบร้อยนะครับว่าจะใช้ระยะเวลาในการซ่อมเนี่ยประมาณเท่าไหร่แล้วก็ใช้งบประมาณเท่าไหร่
ในช่วงเวลาฟื้นฟูหอพระไตรปิฎกหินอ่อน ยังมีพระภิกษุสงฆ์อีกกลุ่มหนึ่งกว่า แปดสิบสี่ รูป ปฏิบัติกิจรับสังฆทานจากญาติโยม บริเวณลานด้านหน้าพระศรีศากยะทศพลยาน พระประธานประจำพุทธมณฑล เพื่อสร้างบุญกุศลจากการบริจาคทาน จากนั้นญาติโยมนำกลีบกุหลาบมาโปรยลงบนเสื่อที่ปูบนถนน เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์เดินธุดงค์ผ่านเป็นระยะทางกว่า สิบ กิโลเมตรจากพุทธมณฑลไปยังมหาวิทยาลัยสยามปลายทางของวันนี้ โครงการธุดงค์ธรรมชัยเป็นดำริของพระเทพยานมหามุนีเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายร่วมกับ ยี่สิบสี่ องค์กรภาคีทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อให้พระสงฆ์จากทั่วประเทศกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รูปเดินธุดงค์ทำสมาธิแผ่เมตตาและขจัดปัดเป่าภัยพิบัติฟื้นฟูจิตใจให้กับประชาชนในพื้นที่ หก จังหวัดที่เกิดน้ำท่วมทั้งกรุงเทพมหานคร ปทุมธานี นนทบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม และพระนครศรีอยุธยา พร้อมทั้งสถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์เดินจาริกตามรอยพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญระยะทางรวมกว่า สามร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรโดยพระภิกษุสงฆ์จะเดินธุดงค์ไปสิ้นสุดที่วัดพระธรรมกายในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ วีระนันท์กันหา Voice TV รายงาน